ที่ห้าตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
ครับ ท่านประธานก็สิ
ได้เวลาเป็นมงคลแล้วให้ท่านประธานได้กล่าวกับพี่น้องนะครับที่มีพระคุณยิ่งนะครับสักครู่เรียนเชิญครับผม
ครับท่านประธานกับท่านโฆษกก็ได้ประกาศแล้วนะครับเนาะ ประกาศอ่าให้ อ่า นายอำเภอหรือรองอ่า นายอำเภอนะให้ปลัดนะได้ประกาศนะครับเนาะ ครับเพิ่นเรื่องเพิ่นเรื่องอ่า ก็เปิดงานอยู่นะครับนะ ครับเอาพี่น้องกำลังเตรียมการนะ เขาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องสุดยอดครับก็ เป็นงานจับปลาการกุศลเนาะบ้านหนองผือหนองปะเถานะครับเนาะ บ้านหนองผือหมู่หาตำบลอุบลตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ สองสามปีเพิ่นจัดทีหนึ่งนะครับอ่าแล้ว Winya ก็ได้มีโอกาสได้มาเก็บภาพ บรรยากาศ แบบนี้ ให้ ให้พี่น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดแน่ความม่วนซื่นความสนุกสนานมันเป็นจังไดแน่เนาะอีสานบ้านเฮาสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ก็คือคนอีสานบ้านเฮานี่ว่าหาอยู่หากินนะครับ แบบนี้ภาคอีสานเฮานี่หลาย เฮ็ดแบบนี้นะครับเฮ็ดแบบนี้ นะครับกับพี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งในกลุ่มในเฟซกลุ่มเฟซไลน์ต่างๆนะครับนะ
ดังนั้นทางท่านผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งคณะกรรมการ
มีเบิดครับผม ครับ
จึงมีมติว่าเอาละนะครับ
อืม
เรามีทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะ
อืม
ทรัพยากร สัตว์น้ำในพื้นที่นั่นคือหนองปลาเท่า
อืม
ซึ่ง ทราบว่านะครับ ครั้งนี้เป็นการ จับปลาเพื่อการกุศลเป็นครั้งที่สอง นะครับครั้งแรกก็น่าจะปีเท่าไหร่ครับ
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
อืม
ใช่ไหม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากปลาธรรมชาติแล้วนะครับก็ยังมีปลาปล่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลนะครับปลาตะเพียน เหล่านี้นะครับทางกรมประมงนะครับได้มาปล่อยได้แล้ว
ครับทาง อ่า ปลัดเพิ่นก็
สากรเนาะ อันนี้มาจากนะครับขอนแก่น
อ่ากล่าว
ส่วนรอบที่สามก็มาจากกรุงเทพอีกเหมือนกันนะครับ
เปิดงานอยู่นะครับเนาะเปิด ครับ
อ่า
เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
ตอนนั้นถามว่า
กำลังเพิ่นกล่าว
บ้านเราโดยเฉพาะขอนแก่น
ครับ อืม
นะก็มีคนติดเชื้อโควิด
อืม
นะฮะก็ให้พวกเราคิดกันเองนะครับเพราะว่า อีสานบ้านเราโดยเฉพาะนะครับการทำบุญนะครับ นะฮะ
อืม
อยู่เฉยๆเราก็ทำบุญนะครับเพราะนั้นวันนี้ เรามาเอาบุญนะครับโดย อะไรฮะ มีปลาเป็นตัวแลกเปลี่ยนเราไม่ อนุญาตให้
ครับบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศนะ
เนื่องจาก อาจจะเป็นการเกะกะแหเนาะ
อันเวลากำลังกล่าว
หลายท่านบอกว่า
ครับ
เอาละวันนี้มาจากเขารถวังมาจากน้ำพองนะครับเราจะมาพิชิตปลาตัวใหญ่
เปิดงานนะครับเนาะ
น้อง เนาะ โอ้แล้วเหรอฮะ เอา
เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาหวานเลยเหรอ
<laughs>
บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอเปิดการลงปลาหนองผีหนองปลาเจ้านะครับ
บ่ทันแล้ว
สองพันห้าร้อย
เอาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ <laughs> เอาก่อนแล้วโอ้พุ่นอยู่ข้างล่างไหม เอาครับวานแล้ววานแล้วครับ วานบุหนึ่งวานก่อนก็เอาแล้วครับ
เอาอนุญาตแล้วครับเชิญเลยครับ
เปิดแล้วครับเปิดงานแล้วครับกะบ่ไปยังเพราะคนส่วนหลายนะครับนะ คนส่วนหลาย คุณน่ะแต่ว่าช่วงล่างโอ้พี่น้องปลาอยู่กลางๆหลายครับหลายๆนี่นี่ที่เดียวเด้อครับนี่ที่เดียวเด้ออ่านี่ที่เดียวครับนี่หนึ่งที่เดียว นี่ที่เดียวที่เดียว อ่า โอ้ อ่า เบิ่งเจ้านี่ครับเบิ่งเจ้านี่ <laughs> หลุด นะครับ อืม นะครับเอาขึ้นมานะจะเป็นปลาตะเพียน ดูครับ
สัตว์ไปใส่ว่าคือบ่มาวะ
นี่ครับที่เดียวที่เดียวนะครับเด้อ
ไอ้สัตว์คือบอกมาวะ
นี่ที่เดียวนะครับเนาะพี่น้องเบิ้งปลาหลายสำใดนะครับเนาะนี่หลายหลายครับปลาอันผู้ใดดูมันวานก็แห้งนั่นครับเนาะ ครับ
เสียเพิ่นตัวนี้
<laughs>
ขอเป็นเฟซ
เออ
ช่วยผัวได้
จ้า จังได
พุ่นผัวเพิ่นได้ปลา
คุณพูดเลย
ปลาหยังนั่น โอ้คน
ครับกำลัง
สองอัน
มวนกรุ๊ปนะครับกำลังการกัน นะครับ อืม
ไปแล้วเบิ่งบ่เป็นหยังซั่นได้เบิ่งได้สองอัน เอามานำกันสินั่น
เอาเรียงครับเอาเลยครับเอาเลยครับเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วละวานรถ ครับวานรถวานรถครับวานแล้วเอารถรถเอารถ วานเลยครับวานเลย ไปจักปากก็ได้ครับเอารถ ขอให้เอาคนท่านครับเอารถเลยครับวานเลยครับวานเลย
อันนี้แม่
อันนี้ปลาใหญ่ครับปลาตัวใหญ่เนาะปลา ปลาจีนนะครับปลาจีนเอาครับผมครับผม
เนี่ย
ปลาจีนปลาจีน เอารถก็จะเปิดแล้ววานรถครับวานรถช่วยกันปลดรถ อ่ะ ไปไงไปไง
โอ๊ย ว่ามันเบิ่งหยังมันเล่นเกม
อ่าผู้ปลดกับปลดเออนั่นแหละผู้ปลดปลดเลย ไปยังยังยัง <laughs> ซุ่มวานกับวานก่อน <laughs> เสียงปืนอ่า ครับนี่ผู้เจ้าวานนะครับก็ได้ทุกคนนะครับเริ่มวานเริ่มวานนะครับเขาสิเริ่มวาน ครับปลายังเขาจะเอิ้นปลาจีนติปลาจีนครับปลาจีนโอ้ยว่าสิได้อยู่ในตัวละสองโลนะครับ เออปลาพิกรปลาซุ่มนินบ่ปลาข้างตัวข้าง
ปลาซุ่มคนสิบจากแหปีก่อนล่ะ
ปลาตัวข้างบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศเขาเจ้า เริ่มวานนะครับเริ่มวานได้สักประมาณ สิบนาทีแล้วนะครับเริ่มแล้วเริ่มครับกำลัง Winya สิไปเลาะปลานะครับ ไปเลาะเบิ่งปลานะครับนะ เอาครับเอาเอา ปลายังหลายพี่น้องวานเท่าไรก็ได้เยอะครับยังมีปลาใหญ่โดดเห็นทวนทานทวนทานอยู่ครับ เบิ่ง เบิ่ง บรรยากาศตอนนี้ครับเห็นปะ เป็นพันคนเป็นพันๆนะครับ รวมรวมภาพรวมแล้วคนเป็นพันๆคนเลยนะความสนุกสนานกันยังมีครับที่เจ้าวานแหก็ถือว่าได้ได้คู่บาทนะครับวานแหที่ได้วานน้ำใดก็ได้ย่ำนั่นนะครับเนาะถือว่าปลาหลายอยู่ บรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าเนาะ มวนซืนโนแซวนะครับ ลองมือ ครับนี่ที่เจ้าได้นะครับตัวโลก็มีสองโลก็มีประมาณนั้นนะครับเนาะได้ทุกคนได้ทุกคน บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง ได้ทุกคนนะครับย่ายางเบิ่งแล้วครับได้ทุกคนได้ปลาทุกคนนะครับดังที่ภาพ ให้ เอฟ ซี เบิ่งอะไรได้ได้ทุกคนเลย ครับนะ โอ้นี่ครับ วันที่เดียวเลยครับนี่วะที่เดียวเลยบ่นี่โอ้ยเอาครับครับนี่ฮะพี่น้องปลาไหลปลาไหลอีหลีครับได้ได้อีหลีใครเอาได้อีหลีครับนี่ นี่ครับ ถึงสองโลป่ะครับตัวนี้ ถึง
บ่ถึงอยู่บ่ครับ
บ่ถึงอยู่เลยเนาะสองโลสิได้นะครับ
ถึงอยู่ดอกครับ
ได้ได้นะครับเอาเอาเอามันมานครับผมเบิดมือได้เอาเบิดมือได้เฮ้ามือนี่ โอ้พี่น้องบรรยากาศเขาเจ้าได้อีหลีครับพี่น้อง จัง Winya จะพาไปเบิ่งนะครับ วัน แต่ละเทือได้ได้ครับ ถึงบ่สองก็สามตัวครับได้ตลอดนะครับ บรรยากาศคนหลายครับพี่น้องเอาจังซี่นะครับ การจับปลาการกุศลเนาะ ครับ ไปเลาะไปเรื่อยครับพี่น้องหมองใดเขาเจ้าได้หลายนี่เนาะได้ตัวใหญ่แน่ไปเบิ่งเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็เบิ่งเอานะครับมีมีทุกปลาเห็นไหมฮะ ปลาจีนปลา อ่า อ่าปลาจีนเนาะแล้วก็ปลา ตะเพียนนะครับปลาตะเพียนปลาบูปลาเกียด
เฮ้ยเพี้ยนหน่อยนี่
นี่ตะเพียนเห็นปะ
เออเมียนอยู่นั่นน่ะย้อนที่นี่สี่ตัวปลาจีน
อ่าตะเพียนตะเพียนครับ ครับครับอ๋อ ปลาจีนเนาะ โอ
เออ้
ยแน่นอนแน่นอน
ได้ยังพี่ยัก สิบแม่ก็ห้วยปีทนตัวเฮา
ครับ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 เอาเขาเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
มันมันเหงาเดี๋ยวป่ามันขึ้นหัวตายละบัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ครับนี่นี่เอาขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมพี่น้อง อ่า
ไปยังไปไปกินบ่นี่
มีจะโตท้องมึงครับ เอาปลายืนก็มีอยู่ครับผมว่าไร อ่าโอเคครับอ่ะ ก็ดี ครับ ก็ได้ทุกคนนะ Winya ยางรอๆมากก็สึกว่าเขาเจ้าได้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ก็ดีใจนำนะครับเนาะที่ เขาเจ้ามารวมบุญรวมงานนำนะครับทั้งเป็นงานกุศลนำนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวรอไปเบิ่งเรื่อยนะพี่น้องรอไปเบิ่งเรื่อยเนาะ สิเป็นจังไดแน่เนาะ ดูบรรยากาศคู่ครับมันจะมีคู่เคิงนะครับคู่กันเคิงสองหม่องนะครับปลาตัวนี้ชุ่มไปดีครับมันเป็นทางไปมาเนาะ อ๋อยังโดดอยู่ครับยังโดดอยู่ปลายังโดดอยู่ ปลาลายครับปลาลายพี่น้องเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าปลาลายนะครับ วานบริยุทธ์เลยนะครับ บริยุทธ์เลยนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วตัวใหญ่ๆเนาะ ครับผม เห็นว่าความสนุกสนานความ อ่า มวลซืนนะครับแบบอีสานบ้านเฮาก็คือหาอยู่หากินแบบนี้นะครับเนาะ เห็นบรรยากาศแล้วน่าชื่นใจแน่นแทนชาวบ้านหนองผือเฮานะครับเนาะ ครับประชาชนมาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันนะครับปลากระไรพี่พี่น้อง มากก็ได้ปลาหลายนะครับเนาะก็ ขอแสดงความดีใจนำเขาเจ้าเนาะครับเนาะ ครับผม ครับบรรยากาศนะครับเนาะเบื้องรถพี่น้องว่าประชาชนมาหลายปานใด หลักพันนี่ เอาไว้ข้างหลังนะครับประชาชนมาหลายเลยครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับเนาะ บรรยากาศนะพี่น้องนะครับผม ครับ พี่น้องก็ ม่วนซื่นโฮแซวเนาะครับ ตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ ครับแล้วก็ เขาเจ้าก็ม่วนกันต่อไปนะครับ Winya ก็สิส่ำนี้แหละครับก็ให้แม่เห็นบรรยากาศนะครับ เห็นบรรยากาศ การหว่านแห จับปลาการกุศลครั้งนี้เนาะครับ Winya ก็ อยากให้เห็นบรรยากาศครับบรรยากาศทั่วไปเนาะ ครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้คัน Winya บ่มาเก็บภาพก็สิบ่มีผู้เห็นเนาะ ก็สิ เอฟ ซี ก็สิบ่เห็นว่ามันเป็นม่วนซื่นโฮแซวจั่งใดเนาะ ฮู้ว่าจะจับปลาจับปลาแม่นบ่บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศนะครับมื้อนี้ก็ Winya ก็โอเค มาเก็บภาพเหล่านี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ครับมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้อีสานบ้านเฮาสิส่วนมากก็เป็นจั่งซี้นะครับเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ ครับผมมาวิ Winya ก็บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามถ้าคลิปนี้ ได้ความเพลิดเพลินหรือได้ความรู้จากการหาปูหาปลาจากอีสานบ้านเฮาลักษณะแบบนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Winya ได้เลยครับเด้อ แต่คลิปหน้าเจอกันว่าสิไปเที่ยวไสจั่งใดเนาะครับเนาะสงกรานต์นี่สิไปจั่งใดแน่นะครับเนาะ ครับผมเอาคลิปนี้ก็คำมาสวัสดีเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อได้รับ คลิปใหม่ๆนะครับเนาะครับ ครับสวัสดีครับผม